เย้มดูบ่อยๆอ่ะมันก็จะทำให้เอ็มรู้เลย
อ๋อเราต้องจำรูปภาพด้วย
ว่าแต่ละตัวมันอยู่ตรงไหน
หนูแย้มยอมรับไหมคะ ยอมรับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่ปุ๋ยให้หนูแย้มเอาแผ่นนี้ให้หนูยิ้ม ชี้เลยชี้เลยว่าอยู่ตรงไหน ชี้เลยว่าอยู่ตรงไหน
โอ้อยู่นั่นไง yimyam tv สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นกิจกรรมอะไรล่ะคะ
สัตว์ใต้ท้องทะเลมั้งคะ
ตามหาสัตว์ใต้ท้องทะเลนี่
นี่
ว้าวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะสัตว์ใต้ท้องทะเลของเราในวันนี้มีอะไรกันบ้างเด็กๆรู้จักอะไรกันบ้างคะ
มีหอย
มีหอยค่ะ
หลากหลายชนิดล่ะ
มีปลาปลากระเป้าด้วย
ไข่
ดูสิปูอะไรมาแอบอยู่ตรงนี้คะ
ปลาหมึก
มีปลาหมึก
กล้วยปลาหมึกกล้วย
อ๋อเป็นปลาหมึกกล้วยแล้วนี่คืออะไรเอ่ย
ปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้ากุ้ง
ปลาปลากระเป้า ปลานั่นคือปลาอะไรเอ่ย
กุ้งกุ้ง ปลากระเบน
ปลากระเบนว้าวนั่นคือ jellyfish ใช่ไหมคะเอ้ยนี่น่ารักอันนี้คือ
ใช่ แมงกระพรุนมาน้ำค่ะ
มาน้ำค่ะข้างบนคือแมงกระพรุนแล้วตรงนี้คือตัวอะไรรู้จักไหม
ว้า
ปลาวาฬแล้วข้างบนสุดละคะ
ว เต่าไม่ใช่ปลาค่ะไม่ใช่ปลาวาฬ
เต่า อ๋อไม่ใช่ปลาคือวาฬเฉยๆใช่ไหมคะ
ปลาวาฬไม่ใช่วาฬ
อ๋อแล้วก็อันนี้คือหอยมีไข่มุกด้วยมีพี่ปูด้วยนะมีสาหร่ายมีปลา โอ้แล้วฝั่งนี้ล่ะคะโอ้ยมีตัวนี้ด้วย
วอรัสค่ะ
วอลรัสนะคะ
ปลา กุ้งเรนโบว์ด้วย
โอ้ยมีกุ้งเรนโบว์ด้วย
แล้วมีหอยเรนโบว์
น่ารักมากมีโลมาด้วยมีปู มีปลาหมึกแล้วมีเต่า ทั้งหมดนี้นะคะดู เยอะแยะมากมายเลยเกมนี้นะคะให้หนูยิ้มหนูแย้มเปิดป้ายนะคะมีอยู่สองกองคนละหนึ่งกองนะคะเปิดป้ายปุ๊บมาอย่างนี้ว้าวสัตว์มีเยอะแยะมากมายให้หาสัตว์หนึ่งตัวที่มีอยู่ข้างบนนี้โดยที่อะไรรู้ไหม
และหันหน้าด้านเดียวกันด้วย
สีต้องเหมือนกันหันหน้าด้านเดียวกันและเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันด้วยนะคะ
ใช่หัว
อ่าเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะใครที่หาเจอก่อนให้กดกระดิ่งใครกดกระดิ่งคนแรกแม่ปุ๋ยจะให้พาไปดูสัตว์ตัวนั้นโอเคไหมคะเตรียมตัวนะเริ่ม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แม่ แม่ปุ๋ยว่าอะไรเอ่ยแม่ปุ๋ยว่าอะไร อ่า หนูยิ้มกดกระดิ่งอ่ะหนูยิ้มพาไปดูเลยค่ะคืออะไรเอ่ยสัตว์ที่หนูยิ้มเจอ
เต่า
เต่าหันหน้าไปทางเดียวกันไหมถูกต้องหนึ่งคะแนนหนึ่งสองสามปั๊บปุ๊บเปิดตรงนี้เลยดูตรงนี้เลยดูตรงนี้ดูตรงนี้ก่อนเจอไหมเจอไหม
ไม่หนูยิ้มตาม เต่า เจอแล้ว
เจอไหมเจอไหมเจอไหม อ่าหนูยิ้มเจออีกแล้ว
ตัวเดิม
เต่าตัวเดิม
ยิ้มได้ตัว
เต่าตัวเดิมถูกต้องหนึ่งสองสาม ดูเลยอย่าลืมกด
เจอแล้ว
อ้าวหนูแย้มเจอแล้วพาไปดูแล้ว
ยิ้มก็เจอแล้ว
หนูยิ้มกดกระดิ่งหนูแย้มกดกระดิ่งไง ถูกต้องสีเหมือนกันหันหน้าเหมือนกัน
เย้
เย้
ได้สองแต้ม
หนึ่งสองสามเปิดไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมแล้วลองดูสัตว์แล้วลองดูสัตว์ตัวไหนที่เหมือนกัน
อ้าว
อ้าวหนูยิ้มอ่าหนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้ม ตัวไหนเอ่ยอ๋อปลาหมึกกล้วยสีชมพูถูกต้อง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเปิด อ่ะตัวไหนชี้ก่อนนะชี้บอกให้ปุ๋ยตอนนี้ได้นะ เจอไหม น้องๆช่วยดูด้วย อ้าวหนูแย้มบอกว่าหนูแย้มเจอแล้ว ปูสีแดงถูกต้องหนึ่งสองสามเปิด เอาหนูแย้มเจออีกแล้วเหรอ คืออะไรคะ
ปลาหมึกสี
อ๋อปลาหมึกแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสีม่วงกับชมพู
Excellent!
หนึ่งสองสามเปิดตรงนี้แล้วก็ดูมองดูข้างหลังเอ้า
ยังก็เจอแล้ว
หนูแย้มเจอแล้วเหรอ ปูเสฉวนปูเรนโบว์ถูกต้องเปิดได้ค่ะ ไหนอย่าลืม
เต่า
อ้า
อุ้ย
หนูแย้มเจอแล้วแต่หนูแย้มลืมกดกระดิ่งอ่าหนูยิ้มกดก่อน
ลืม ปูไง
ปู ปูพาสเทลสีม่วงชมพูโอเค
หนึ่งสองเริ่ม
เจอไหม อ้าวหนูแย้มบอกว่าหนูแย้มเจอแล้ว ตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
อ่าตัวนี้สีม่วงเหมือนกันโอเคหนูยิ้มเจอไหมคะ
แล้วยิ้มมีตัวไหน
อ่าหนูยิ้มอ่าเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าสมมุติว่าแผ่นนี้มีตัวไหนที่เหมือนบ้าง มีไหมนะหนูแย้มช่วยหาได้นะ
ไหนไม่มี
มีไหมนะ
ไม่เหมือนตัวนี้ก็ไม่มี
โอ้ แม่ปุ๋ยรู้แล้วแผ่นนี้ เมื่อกี้เราลืมติด ตัวนี้ลืมติดสติกเกอร์ เป็นลมเลยใช่พี่ขวัญลืมติดตัวนี้ให้ อ๋อ
ไม่เป็นไร
งั้นรอบนี้ขอ
ได้คนละหนึ่ง
ขออ่าได้คนละหนึ่งนะคะหนึ่งสองอย่าลืมอะไรนะเมื่อเจอแล้วอย่าลืม
กดกระดิ่ง
อ่าหนึ่งสอง
แม่ปุ๋ยพูดแค่เอออยู่เลย
ใช่ ค่ะแม่ปุ๋ย เอาหมุนสลับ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  อ่าแม่ปุ๋ยพูดแค่อุ๊บนะหนึ่งสองสามเปิดได้ อะไรแล้วใครมองแล้ว คือตัวไหนตัวไหน อ้าวกุ้งเรนโบว์
แล้วมีเต่าด้วยแฮะ
ตัวนี้นะคะอุ้ยมีเต่าด้วย
ปู
เกมต่อไปเด็กๆอย่าเพิ่งเปิดนะ
อ้าวยิ้มก็เห็นแล้วนี่
ให้
นี่ตัวนั้นนะ
ให้ตัวเองเปิดมันจะมีรูปภาพแค่หนึ่งรูปภาพเท่านั้นเราจะต้องหาให้เจอว่ารูปภาพนั้นอะ
แล้วก็กระดิ่งเหรอคะ
อยู่ตรงไหนใช่ใครพร้อมหรือยังฟังนะแม่ปุ๋ยอาจจะบอกหนึ่งสองอุ๊บ หนึ่งสองปุ๊บ <laughs> ก็ได้นะ หนึ่งสองปุ๊บ อ่าหนึ่งสองปี๊ด อ่า หนึ่งสองสาม เจอไหม อ้าวหนูแย้มบอกว่าหนูแย้มเจอ เย้ถูกต้องค่ะ หนึ่งสองสามปั๊บ อ้าวหนูแย้มปลานีโม
เอ็มดูบ่อยๆอ่ะมันก็จะทำให้เอ็มรู้เลย
อ๋อเราต้องจำรูปภาพด้วย
ว่าแต่ละตัวมันอยู่ตรงไหน
โอเคหนึ่ง อ่ะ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 แอบเห็น
อ่า
อ่าสลับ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 หนึ่งสองสามปัดดูได้ โอ้ยเกือบไป อ่าปามือหนึ่งสองสามปัด อ่าหนูแย้มเกิดเกิด สีฟ้าถูกต้องอ่าเตรียมตัวนะหนึ่งสองสามปัด อุ้ย
มือยังอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เมื่อกี้ค่ะมันแบบหนูแย้ม
แย่งกันแล้วมือยังอยู่ข้างล่างนี่
อ๋อมือแย้มอยู่มือหนูแย้มอยู่ข้างล่างหนูแย้มกดก่อนใช่ไหมคะ อ่าหนูแย้มอยู่ไหนเอ่ย
เนี่ยค่ะ
อ่าหนึ่งสองปุ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ย
ได้ยินไหม แม่ปุ๋ยว่าหนึ่งสองปูดหนึ่งสองสามปัด
อุ้ยเจอแล้ว ยังเจอจริงๆนะตอนนี้กดหนึ่งก็เจอด้วยนะ
หนู หนูแย้ม
ใช่
มองแล้วก็ยังไม่ได้หา แล้วก็กดไปเลยหนึ่งสองสามเปิดได้ อ้าว อ่าหนูแย้มได
ก้ดก่อนหาหนูแย้มบอกกดแล้วก็ นั่นไง
อ่าหนูแย้มยอมรับไหมคะ ยอมรับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่ปุ๋ยให้หนูแย้มเอาแผ่นนี้ให้หนูยิ้ม
ด้านนี้ก็เจอเหมือนกัน
โอเค แม่ปุ๋ยจะมองในกล้องนะเมื่อกี้นะ แม่ปุ๋ยไม่ทันมองต้องขอโทษด้วยดีนะที่หนูยิ้มทักบอกแล้วหนูแย้มยอมรับแม่ปุ๋ยชื่นชมอ่ะหนึ่งสองสามเปิดแล้วก็มอง อ่าหนูแย้มได้หนูยิ้มได้ jellyfish ค่ะถูกต้องหนึ่งสองสามเปิด อ้าว
อยู่ใกล้กันจ้ะของยิ้มอยู่ตรงนี้
โอเค อ่าอยู่ใกล้กันเลยอ่ะ <laughs> อยู่ใกล้กันเลยอ่ะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสามเปิดดู อือ
ใบที่ยังเห็นอยู่กับแย้มอยู่
อ่าเป็นหอยเกมต่อไปนะสัตว์ทะเลแผ่นไหนมีเยอะสุดอ่าลองดูไล่ทีละแผ่นก็ได้นะหยิบไปเลยค่ะ
เอาแผ่นนี้ แย้มเอาแผ่นนี้
อ่าหนูย้ำแผ่นนี้แล้วหนูยิ้มเดี๋ยวนะยิ้มหนูยิ้มบอกแม่ปุ๋ยนะ
หนึ่งที่นี่แหละเคยเจอ
จริงเหรอ
ใช่มีตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ
ตัวไหนนะคะหนูแย้ม
ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนโอ้อยู่นั่นไง
เย้หนึ่งตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัวแล้วมีอีกไหมหนูยิ้มหนูยิ้มมาดูได้นะ
สองแม่ปุ๋ย
อ่าสองตัว
สอง
มีอีกไหมมีอีกไหม หน้าเหมือนกันไหมโอเคสามมีอะไรอีก
สี่ปลาหมึก
อ่าสี่ปลาหมึกอ่ามีอีกไหมคะ
ห้าหอย
ห้าหอยอ่ามีอะไร
มีแค่นี้แหละค่ะ
ว้าวแผ่นนี้มีห้าตัวเลยหยิบไปแล้วบอกแม่ปุ๋ยได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเยอะ
ลองอันนี้ดูค่ะเอาอันนี้ค่ะ
โอเคหนูแย้มเอานี้นะเราไม่ได้แข่งกันแค่
หนึ่งปลาปลากระเป้า
อ่าปลาปลากระเป้าค่ะ
สอง
โอเคสองแล้วสองแล้วสองแล้วมี
สาม
อ๋อสามโอ้สี่ห้า มีห้าตัวอ่ะหนูยิ้มบ้างอยากเห็นหนูยิ้มหนูยิ้มยิ้มแผ่นไหนคะเจอหรือยังคะ
ยังไม่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง สอง
ไหนคะสองโอเคสามอ่า
มีมีง่ายสามตัว
อ่าขอดูหน่อยค่ะหนึ่งเหมือนกันไหม
เต่า
มุมเหมือนกันไหม อ่ามุมเหมือนกันเต่าหนูยิ้มสองคือตัวไหนเอ่ย มะนาวสอง ของหนูยิ้มตัวไหนคะ อ๋อสีแดงปลานี่นะคะ เย้มีสามตัวนะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็ได้เรียนรู้การสังเกตรู้จักการแก้ปัญหาเราลองเลือกเลยนี่เป็นกิจกรรมสนุกๆด้วยนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้สัตว์ทะเลด้วยให้น้องๆลองเล่นนะคะน้องๆที่บ้านนะแม่ปุ๋ยจะโชว์ปลาตัวนี้ ชี้เลยชี้เลยอยู่ตรงไหน ชี้เลยว่าอยู่ตรงไหน
ตัวนี้มันไม่มีเลย
ตัวนี้มีไหมตัวไหนอยู่ตรงไหนอ้าวชี้ได้เลยนะ ถูกต้อง <laughs> หนูแย้มเฉลยตัวต่อไปนะให้เด็กๆช่วยหานะว่าอยู่ตรงไหนตัวนี้ค่ะตัวนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยเด็กๆเห็นหรือเปล่าชี้บอกแม่ปุ๋ยได้เลยจ้า อ่าใครรู้ใครรู้หนูยิ้มหนูแย้มไปเฉลยหน่อย
ตัวไหน
เฉลยหน่อย
บนนี้ค่ะบนนี้บนนี้บนนี้
บนนั้นถูกต้องอีกสักตัวตัวสุดท้ายนะคะนี่เลยค่ะเห็นกันไหมมันตัวเล็กมากเลยนะปลาปักกระเป้านะคะ อ้าว อยู่ตรงไหน แม่ปุ๋ยจะเดินหานะคะแม่ปุ๋ยจะเดินหานะคะอ่าเด็กๆเห็นกันไหมคะ เด็กๆเห็นกันไหม อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงไหนคะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอาเฉลยหน่อยค่ะพี่หนูยิ้มหนูแย้ม ปลาปลากระเป้า อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนั้นนั่นเองโอ้โหสนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ อ้าวหนูยิ้มหนูแย้มไปไหนแล้วไปเล่นทรายกันต่อบ๊ายบายค่ะ